มาแล้วมาแล้ว ไปเร็ววู้ฮู้ เอาละที่เจอนี่ ฉันจะทำให้ตัวเองโหดขึ้น บายบาย ฮะเอามาเพื่ออะไร เจ้านกน้อย แมวแมวแมวสวัสดีครับเว้ยเออ อาลุงวันนี้ทำไมไม่กดกินน้ำอยู่เออกินน้ำทำไม เตรียมของไวๆเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวเรา อืมอืม อืม อืม จ้ะ อันนี้น่าจะไม่ค่อยจะโหดนะ ปิกะ เล่นนกเย็นปิกาจู ทุกคนดู skin นี้สิก็สวยนะแต่ยังไม่ใช่ skin คริสต์มาสอันนี้เนาะทุกคนก็ อันนี้ดวงสวย อันนี้ไม่ อันนี้มีดาวอันนี้ไม่มีดาวเพราะมันเป็นแค่ นี่ มันก็เป็นคริสต์มาสแค่มีดาวอยู่ข้างบนผมอันนี้ไม่มีนะเพราะว่าคริสต์มาสเต็มตัวแล้วอันนี้ดี เด็กน้อยดูสิว้าวน้องไปถ่ายกล้องมาจากไหนเนี่ย พวกเราระวังเด้อเดี๋ยววันนี้ฉันแบกเองแต่ถ้าเกิดเพื่อนคนอื่นแบกก็ช่าง เพราะว่าฉันเล่นตึง ปิกาจู สวัสดีค่ะไปเลยครับทุกคนผมจะ เอา skill โจมตีก่อนนะครับเพราะว่า ผมไปเลนกลางครับ อย่า เย้ใครได้ใครได้ใครได้เย้เย้ ว้าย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  เงาเงาสอยเงาเงาหมอเงาเงาเลย นี่ฉันเคยดูการ์ตูนมาเขาบอกว่า ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราใช้พลังวิเศษก่อนฉันจะโหดขึ้นมันจะโหด จริงเยอะ แน่นอนอยู่แล้ว ว่า ปิก้าปิก้าปิก้า เรียบร้อยฉันพิกาจู อาวีก็มาดิครับ อาวีก็สร้างฉันขึ้นมาเพื่อหมดดีนะกว่าจะซื้อ กว่าจะซื้อเดียวได้นะ โอ้พิกาจูก็เล่น หนีเหรอ เนี่ย เฮ้ยทุกคนหนี แล้วตอนแรกจะฆ่าฉันทำไม ฮิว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  ตื้อตื้อตื้อ คนผมจะตายแล้วช่วยผมด้วย กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย อืม อาจารย์ตัวเอง เลย ปืน จะโดนคนฉันรัดฆ่าเหรอ อยู่สวรรค์ ฉันว่าพวกเราถอยก่อนดีกว่า เออ ฉันว่าเราอาจจะควรรวมตัวนี่ วันละสามสิบ ตูมไปหนึ่ง ที เรียบ ถอยไปก่อนพวกนาย ในฉันจะลุยเองไปแล้วทุกคนครับตอนนี้มันน่าจะหวยมือมันบังกล้องทุกคน อย่างน้อยก็จบอย่าลืมกดคลิกกดแชร์มันกดไลค์เฮ้ยเฮ้ย จะได้มีตังไปซื้อตัวใหม่ กดไลค์แล้วจะตื่น นี่ นี่เนี่ยใครยังไม่กดไลค์กดกดกดงั้นไม่งั้นปิกาจูจะไม่ตายกดกดกด กดเร็วกดเร็วกดกด ถ้าจะกดคุณจะกดกันแล้วใช่ไหมกดกันแล้วก็ยิงไปเลยสิครับจะรออะไร โอ้ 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 กด คน มันหนีทุกคนไม่กดไลค์ กดไลค์ เย้กดให้แสดงว่ามีคนมากดแชร์แล้วใช่ไหมเนี่ยครับ กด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  โอ้ แกกล้าดียังไงมาตีป้อมฉันเลย โอ๊ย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 จะตายจะตายจะตายแล้ว ต้มฆ่าไอ้นี่ก่อน ต้มจ้าจ้าจ้าจิ้ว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  จิ้ว ทุกคนนั้นก็ไม่กดไลค์กันเลยทุกคน ทุกคนช่วยด้วยผมจะตายแล้วช่วยกดไลค์ให้หน่อยช่วยกดไลค์ช่วยกดไลค์จะรอด ทุกคนไม่กดไลค์ กดไลค์กดไลค์เย้ กดไลค์แล้วมันรอดของแท้ อันนี้กดจริงนะกดจริงนะอันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้รอดจริงนะ มันไม่ได้รอดถ้าเกิดทุกคนไม่กดไลค์สัตว์ตัวนั้นมันจะไม่ทำงานทุกคน บ้ามันเป็นของคนอื่นได้ไง เงี้ยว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  ปิกาจู โปเกมอนโปเกมอนอยู่ในน้ำตามดวง โปเกมอนโปเกมอนอยู่ในน้ำตามดวงมันในเมือง ฉันเป็นปิกาจูผู้ใหญ่ ทุกคนระวังปิกาจู ปิกาจูเล่นไม่โหดปิกาจูเล่นไม่โหดแกมี สิทธิ์อะไรมา ตีป้อมฉัน ไอ้ฝ่า บอกแล้วนี่ปิกาจูตัวจริงตอนนั้นปิกาจูตัวปลอมถ้าเกิดปิกาจูตัวจริงมันจะต้องตึง บอกแล้วเฮ้ยเฮ้ย ประมาณประมาณ อีอี เออ เรียบร้อยไม่ตายด้วยดีดี ตอนนี้มี นี่นะทุกคนเราต้องจะต้อง ตุ๊ก เออปิกาจูตัวปลอมทุกคนปิกาจูตัวปลอมมาปิกาจูตัวปลอม ปิกาจูตัวปลอมเย่ปิกาจูตัวปลอม นี่ทุกคน ผม เห็นแล้วเห็นแล้วอย่าอย่าอย่า ทุกคน ช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย ได้
ตัวหน่อย ห้าหกตัว ความ
ตุ้ม คนมันเลยไปหาโหลดด้วย เฮ้ย
ไม่
ปิกาจูของแท้เป็นไงทุกคน ทุกคนมันพอได้ สามสองห้าสิบโอ้ อืม เอ๊ะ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  เพื่อนช่วยด้วยสวย สวยเลยสวยเลยตูม พวกเราลุมพวกเราลุม เอาเลย รัดเบิดเลยแล้วพวกเราจะมีโปเกมอนได้ไง ฉันว่านะ เราต้องฆ่าตัวนี้แล้วล่ะทุกคนเออฉันฉันว่านะไอ้เหลืองนายไม่มีทางที่จะสู้อย่างฉันได้หรอกนะ เจ้าเหลืองเทานะเอา โอ้มจบเกมครับทุกคนนี่มันก็มันอยู่นะ แบบนี้มันไม่ยาก